ถึงรางนะครับตัวนี้ปั๊มล้างเรียบร้อยทำความสะอาด ทุกจุดนะครับ ทดลองการ เทสเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปลาย หัวฉีด D-Max ก็ล้างต้นล้างซ่อมต้นเปลี่ยนปลายเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับแล้วก็มาถึงเรื่องรางนะครับดังนั้นแล้วการเราทำหัวฉีดหมดเรียบร้อยแล้วเราต้องมาล้างรางด้วยนะครับรางมันสกปรกมากนะครับสกปรกจนดำขนาดนี้ถ้าเราไม่ทำตรง จุดของรางตรงนี้มันจะเป็นตัว สะสม สิ่งสกปรกทั้งหลายนะครับเห็นปะข้างในนะ มันจะสะสมสิ่งสกปรกทั้งหลายอยู่ข้างในนะครับเราทำหัวฉีดไปไม่นานมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเพราะข้างในรางมันสกปรกมากนะครับดูในรางนะครับเดี๋ยวผมจะทำการล้างให้สะอาดนะครับ เพราะรถมันอายุการใช้งานมันนานมากนะครับในรางว่าเป็นก้อนเลยเนาะ ก้อนเลย นะแต่เป็นก้อนขนาดนี้มันไม่ธรรมดานะครับ เป็นก้อนเลย ครับ สกปรกมากนะครับมันเป็นสนิมเลย นะครับข้างอยู่ข้างใน นะครับเวลาเราถอดมาเราก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาล้างหัวฉีดล้างปั๊มแล้วก็ต้องล้างรางด้วยนะครับแล้วก็ยังมี บอร์ด 2.2 กับ D4D มาอีก 2 ชุดแล้วก็ D-Max ยังไม่จบ D-Max ก็ยังไม่ได้ทำนะครับต้องวันที่ 29 แล้วนะครับก็มาอีก 2 ต้นเป็น D4D อู่ช่างแล้วก็นี้อู่ช่างเหมือนกันบอร์ด 2.2 เขตมาตามเขตนะครับ โอเคงานมันก็ ประมาณนี้นะครับรถก็เต็มไปหมดเลย โอเคจบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม